อากาศสบายดีเนาะมื้อนี้ช่องสิคนฟิชชิ่งสิพาไปตึกปลาเนาะ อยู่ที่หมายธรรมชาตินั่นก็คือบ้านแก้งขมิ้นเนาะ ซึ่งว่า จะเป็นอะไรนั่นไปเบิ่งกันเลย
ตอนนี้เรากำลังขี่รถออกหมายเนาะ
คือ มันจะแลบลิ้นใส่บุ๊ก แล้วก็เราบ่อยากจับกันได้ใส่ รุ่นเดียวรุ่นเดียว
นี่เจ้าบ่บ่ถือเมลาแล้วบัดนี้ คือได้หลายแต่เฮ้ยเลยเนาะ
รุ่นเดียวรุ่นเดียว
กำมังกำมัง ใหญ่ปะ ใหญ่อยู่
โม โม่ไม้นี่ฟาดตะน้อยโม่ไม้นี่โอ้ โม่ไม้ฟาดฟาดแกง
ใหญ่คนไม่ห้อย
มาได้ไหมได้ไหมได้ไหม
จับใส่ดิ มานี่จับใส่
อ๋อ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โคตรพ่อโคตรแม่ภาษากลาง
ขา ขาแข้งกับโอเล่
ถ่ายรูปด้วยสิจับบุจับเบ็ดนี่โอ้
ทักแล้วคุณตัวสู้จะถ่ายก็ถ่ายตรงนั้นเห็น
ถ่ายคอยนี่แล้วนี่จับก่อนจับก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
มากองที่ถ่ายให้นี่
เจ้าแล้วกองใหม่นะ
โอ้กองใหม่
บ่นะเพิ่น
เอาแล้ว เป็นบริจำผู้ยนอกจำเลยนะ
เดือปลาใหญ่เขาเลย
ต้องจำเข้าปากก่อน มันคือจำเพื่อนเลยก็เกิด ไปย้อนช่องตัวบ่เกินนอนนัก เก็บทุกรายละเอียดนั่นก็ได้
รายละเอียดนะนี่ยังกินเนี่ย
กินหางป้านี่
กินแห้งกันนะ แมวบ่จัก บ่แม่นติ
แมวหมา
มาบ่
ความง่วง
มันไหม
หัว
จานมันไหม
แก้วคิงให้นี่
ครับแก้วละ
ทำแก้วนะ
เด้อพี่น้อง เขาอยู่เซ่มื้อนี้
ทำเห็นตัวป้าที่ บุเติมพลังบ่จัน
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ตีกระทงเฮ้ย นี่คือตกพิมพ์มาแล้ว
เจ้าตีกันเทิงไหมนี่เพิ่น
เข่งทะลุตัวนี้
อย่าแหว่เด้อ
เดี๋ยวไปเช็คเลยลายแล้ว
อย่าอย่าไปเลยบ่
เช็คเลย งานเจอเลย ดักมันเลย
โอ้สองแต้ม
เอามาใกล้กล้องหน่อย ไม่ได้ไปหาเรา มาถ่ายคลิปต้องไปหาเราหรอ
โอ้สำนักพอแห้งแล้ว
ชอบชอบแล้ว
สำนักก็เห็นมา สองแต้มสองแต้ม ฮะ เจอหรือเปล่า
คือว่าเจ็บขาดยาที่นี่
เป็นยังดอก
ต่างประเทศเลย
อืมแบบต่างประเทศเลย โอ้สองแต้ม
เข้ามาชอบเลย บ้านช่องตลอดเลย
ยังใช้กล้องนี่ ตัวใหญ่แน่เลย ติดอยู่ป่ะ
พันพันห้าสิบพันนี่เนาะ พอไปซื้อได้กันนี่
ประมาณโลแล้วเนาะ คุ้มเขาเลยบ่ฮะโอ้ปลาปลาปาก โอ้ประมาณโลหนึ่ง
บ่ฮอดตี
สี่ห้ากรัมแล้ว
กองกันเลย บังเด้อบังเด้อ
เอาปลาก่อนเอาปลาก่อน ก่อนกลับเนาะมันนี่ เบาๆประมาณจักโลนี่
เบาๆประมาณห้าโล
ห้าโลเนาะ